สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันจันทร์ที่ 7 มีนาคม 2565 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ สงครามเย็นยังไม่จบ สงครามไม่เป็นผลดีกับใครทั้งนั้น อย่างน้อยๆ ช่วงนี้ราคาน้ำมันพุ่งรายวัน กระทบผู้คนไปทั่วโลก ลำบากจากวิกฤตโควิดมาพอแล้ว ยังต้องเผชิญกับวิกฤตสงครามรัสเซียยูเครนอีก ข้อมูลสดๆร้อนๆจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF สงครามในยูเครนผลักดันให้ราคาพลังงานและธัญพืชในตลาดโลกเพิ่มสูงขึ้น อัตราเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นทั่วโลกตามราคาอาหารและเชื้อเพลิงที่อยู่ในระดับสูงต่อเนื่อง ถ้าจะยืดเยื้อและจะลำบากกันหนักกว่านี้ครับ แต่ธรรมชาติมนุษย์ถึงจะลำบากก็ขอสวมวิญญาณไทยมุงถือหางคู่ขัดแย้งเปิดดูในโซเชียลนับวันจะบานปลายต่อเนื่องไปหลายเรื่อง เอาการเมืองในประเทศเข้าไปปนกลายเป็นเรื่องฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายเผด็จการเฉย ไม่ต้องไปสนใจเรื่องที่มารัสเซียยูเครนว่ามันมีอะไรมากกว่าสงครามที่เห็น ช่วงนี้กูรูด้านการต่างประเทศเขียนถึงความขัดแย้งอันยาวนานในยุโรปให้อ่านกันเยอะครับ พงษ์พรหมยามรัตน์อดีต CEO บริษัทเทคโนโลยีชั้นนำและนักต่อสู้เพื่อสิ่งแวดล้อมเป็นอีกคนที่เขียนเรื่องสงครามรัสเซียยูเครน อธิบายเรื่องราวผ่าน Facebook ข้อความตามนี้ครับ ผมสังเกตเห็นโซเชียลไทยเริ่มแบ่งกลุ่มทะเลาะกัน ฝั่งหนึ่งเชียร์ยูเครนด้วยการแขวะฝั่งเชียร์รัสเซีย กับฝั่งเชียร์รัสเซียที่แขวะฝั่งเชียร์ยูเครนและชาติตะวันตก เช้านี้ขอแชร์เกร็ดความรู้ที่เกี่ยวกับสงครามรัสเซียยูเครนมาแบ่งปันครับ เพราะประวัติศาสตร์ต้องมองเป็นภาพกว้าง อย่ามองอะไรเป็นชิ้นๆ ผมเอารูปสมรภูมิที่เลนินกราดสมัยสงครามโลกครั้งที่สองมาให้ดู เลนินกราดคือเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก ในสงครามโลกครั้งที่สองรัสเซียถูกเยอรมันบุกจากทิศตะวันตกใครเคยดูภาพยนตร์ Enemy at the Gate ก็คือเรื่องนั้นครับ ในภาพยนตร์นี้คืออีกเมืองที่สมรภูมิโหดมาก ได้แก่สตาลินกราดหรือชื่อปัจจุบันคือโวโกกราดนั่นเอง ทราบไหมครับในสงครามโลกครั้งที่สองครั้งเดียวมีชาวรัสเซียเสียชีวิตถึง 22 ล้านคนจากการถูกเยอรมันบุก รัสเซียเป็นประเทศที่ได้รับผลรุนแรงที่สุดในสงครามโลกนะครับไม่ใช่อังกฤษฝรั่งเศสอิตาลี มันคือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เหมือนที่ชาวยิวโดน หลังสงครามโลกครั้งที่สองยุติจึงเกิดสัญญาระหว่างรัสเซียและชาติตะวันตกว่าจะไม่นำกองทัพและอาวุธหนักเช่นขีปนาวุธมาวางไว้ใกล้กันอีกจะได้สบายใจกันทั้งสองฝ่าย อันนี้คือข้อตกลง ปัญหาคือยูเครนและนาโต้ฉีกข้อตกลงนี้ครับ ตามที่ผมเขียนในโพสต์ก่อนเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว ยูเครนชวนนาโต้มาตั้งกองกำลัง และแถมอาจมีขีปนาวุธมาติดตั้งด้วยที่ริมชายแดนรัสเซีย โดยจะหันปืนจรวดไปทางมอสโกที่อยู่ห่างไปแค่ 500 กิโลเมตร ทั้งที่ประธานาธิบดียูเครนมีทางเลือกที่จะเป็นประเทศเป็นกลางได้ คือไม่ต้องโปรรัสเซีย แต่ก็ไม่เอาจรวดของอเมริกาและนาโต้มาติดตั้งในประเทศตัวเอง อันนี้คือสิ่งที่ประธานาธิบดียูเครนทำผิด คือฉีกสัญญาที่ทำไว้ตั้งแต่สงครามโลกที่คนรัสเซียตายไป 22 ล้านคน ส่วนการที่รัสเซียบุกยูเครนด้วยความรุนแรงนั้นต้องแยกเป็นอีกเรื่อง ก่อนหน้านี้รัสเซียยูเครนเคยเจรจาเรื่องนี้มาแล้วหลายรอบ ประเด็นคือประธานาธิบดียูเครนใช้เรื่องนี้สร้างความนิยมให้ตัวเอง จึงต้องขี่หลังเสือท้าทายรัสเซียไปเรื่อยๆ เมื่อเจรจาไม่สำเร็จรัสเซียจึงต้องบุก ผมกล้าพนันว่าในสถานการณ์เดียวกัน อังกฤษ อเมริกา ฝรั่งเศส หรือแม้แต่เวียดนามก็จะทำแบบเดียวกัน เพียงแต่ชาติตะวันตกมีวิธีการสื่อสารที่ฉลาดกว่า คือใช้คำว่าพิทักษ์มาตุภูมิ สิ่งที่รัสเซียพลาดคือบุกจนเกิดความสูญเสียของพลเรือนในยูเครน อันนี้ผมก็ไม่เห็นด้วย ล่าสุดรัสเซียจึงเสนอการหยุดยิงเพื่อให้พลเรือนยูเครนหนี ผมจึงอยากให้แยกสองเรื่องนี้ออกจากกัน คือประวัติศาสตร์และสถานการณ์ปัจจุบันกับวิธีการบุก อย่างแรก รัสเซียทำเพื่อปกป้องตัวเอง อย่างที่สอง รัสเซียใช้มาตรการรุนแรงไป รัสเซียและยูเครนไม่มีใครผิดถูก 100% ส่วนนาโต้ผมว่าผิดที่สุดที่ไปฉีกสัญญาการตั้งกองทัพริมชายแดน โดยใช้โอกาสของความไม่ฉลาดของประธานาธิบดียูเครนคนนี้ ครับ มาขยายความเรื่องข้อตกลงระหว่างรัสเซียกับยุโรปตะวันตกและอเมริกา เพราะนั่นสามารถเป็นชนวนให้เกิดสงครามได้อีก และกรณียูเครนจะไม่ใช่สงครามครั้งสุดท้าย กสิทธิ์ ภิรมย์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และอดีตเอกอัครราชทูตณกรุงมอสโก ประเทศรัสเซีย พูดเรื่องนี้ไว้ในรายการคมชัดลึก วิกฤตสงครามรัสเซียยูเครนเมื่อเดือนที่แล้ว ย้อนไปประมาณ 30 ปี เมื่อสหภาพโซเวียตในยุคมิคาอิล กอร์บาชอฟ เริ่มปรับตัวเปิดกว้าง ยอมปรับโครงสร้าง วางพื้นฐานความเป็นสังคมประชาธิปไตยในสหภาพโซเวียต แล้วก็ปลดปล่อยประเทศในอาณัติทั้งหลาย โดยเฉพาะประเทศในยุโรปกลางและยุโรปตะวันออกให้เป็นอิสระเสรี แล้วก็มาถึงจุดที่กำแพงเบอร์ลินได้ถูกทุบทำลายในปี 1989 เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการรวมตัวกันระหว่างเยอรมนีตะวันตกประเทศประชาธิปไตย กับเยอรมนีตะวันออกประเทศคอมมิวนิสต์ ซึ่งกอร์บาชอฟกับจอร์จบุชผู้พ่อได้มีการเจรจากันว่าโซเวียตจะไม่ขัดขวางการรวมประเทศเยอรมนีเป็นหนึ่งเดียว และจะไม่ขัดขวางเยอรมนีที่รวมชาติแล้วในการเป็นสมาชิกนาโต แต่มีเงื่อนไขว่า องค์การนาโต้จะต้องไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับประเทศยุโรปตะวันออก ยุโรปกลาง และต้องไม่มีประเทศสมาชิกนาโต้อยู่ติดพรมแดนของโซเวียต ซึ่งต่อมาก็คือประเทศรัสเซีย เพราะนั่นคือความมั่นคงและความอยู่รอดของรัสเซีย อันเป็นสิ่งที่รัสเซียยอมไม่ได้ เพราะตัวตนจริงๆขององค์การนาโต้ก็คือทหารอเมริกัน ดังนั้นรัสเซียจึงไม่ยอมให้กองทหารอเมริกันมายืนอยู่หน้าประตูบ้านของตัวเองเป็นอันขาด และตอนนี้รัสเซียก็ทำให้เห็นแล้วว่า ถ้ายังพูดกันไม่รู้เรื่อง มีการบิดพลิ้วสัญญาที่วิงวอนขอร้องกันมาตลอด ว่าอยากขยายจำนวนสมาชิกในนาโต้เพราะนาโต้เป็นผลที่สืบทอดมาจากยุคสงครามเย็น เมื่อสงครามเย็นจบไปแล้วสนธิสัญญาวอร์ซอของโซเวียตจบไปแล้ว แต่นาโต้ก็ยังอยู่ ทั้งที่คอมมิวนิสต์ไม่มีให้สู้รบแล้ว นาโต้จึงเปรียบเสมือนสิ่งโบราณโบราณจากอดีต ที่ยังมีการนำมาใช้เพื่อคุกคามรัสเซียในทุกวันนี้ ที่เคยกล่าวถึงก่อนหน้านี้ กรณียูเครนกับคิวบา เหมือนลอกแบบกันมา วิกฤตการณ์ขีปนาวุธคิวบา อเมริกาเห็นว่าการติดตั้งขีปนาวุธของสหภาพโซเวียตในคิวบา เป็นการคุกคามและเป็นการยั่วยุ เหมือนที่ยุโรปอเมริกาชักชวนยูเครนเข้านาโต้ ที่รัสเซียมองว่าถูกคุกคามเช่นกัน สงครามเย็นจบแต่ชื่อ แต่วิธีการยังไม่จบจริงๆ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ